Ça passe.
เอ็นแล้วลูก มาหาเบิ่งเมลานี่สิไปสกีกับโรงเรียนพะนะพี่น้องเอ็นไว้เบิ่งนี่เบิ่งเครื่องเบิ่งตาตาอันนี้ก็ห้าสิบห้าแล้วพี่น้อง ถ้าแว่นตาเด้นี่ครบชุดนี่ประมาณเท่าไหร่ครบชุดนี่ คิดเบิ่งโลดพี่น้องสามร้อยยูโรสามร้อยยูโรหมื่นกว่าบัดนี้ก็หมื่นกับหมื่นห้าบ่หมื่นสองเนาะหมื่นสองเนาะแต่ชุดเด้นี่สามร้อยยูโรหมื่นสองวันนี้อันไปเที่ยวอีก เอ็นเอ็นลูซี่เชลี
C'est normal, j'ai une grosse tête aussi. euh.
โอ้ d'accord essaye.
Enfin, hommes et femmes, ils ont tous la même tête. Hein. Enfin, <laughs>
Oh ouais, c'est comme euh, piscine. ทั้ง ทั้งสุดอีกวันนี้ทั้ง
Ça fait un
on a payé combien pour le ski ลูก
Euh, cinq cents.
Cinq cents ห้าร้อยพี่น้องห้าร้อยก็ห้าสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไปเล่นสกีกับโรงเรียนสี่มื้อเออ เป็นสามหมื่นสามหมื่นยูโรตีไปค่าอยู่ค่ากิน อืมสามหมื่นพี่น้องเอ้ยไปเล่นสกีนี่นะไผว่าเมืองนอกเมืองนาบ่บ่ได้เสียค่าเรียนก็จริงอยู่หรอกแต่ว่าเสียค่าสูตรค่าหนังสือค่าหมู่นี่เฮาเสียเบิดเด้อพี่น้องนี่ล่ะโรงเรียนน่ะ T'as essayé, chérie?
Euh, oui, si c'est taille L, normalement, ça devrait passer. Faut voir.
Ouais, et Laetitia est taille quoi?
euh,
Il faut demander à Laetitia.
elle, elle m'a pas dit. Je lui je lui ai demandé, euh, donc on va voir quand elle va ramener.
On n'a pas dit.
Mais...
D'accord. Mais il n'est pas promotion บ่ลดราคา พร้อม
C'est normal, c'est le ski. C'est le...
อันนี้ลดเออสกี ห น้าสกี
c'est ils font pas, ils font pas promotion sur le ski, hein.
บ่ลดซ้ำพี่น้องป้าตีไปเลยอ่ะ Euh, on peut c'est tout tout compris ลูก on peut euh, compter euh, pour tenue ski tout ça.
Ça, ça on peut pas, ça on n'a pas besoin d'acheter, hein, on va le louer là-bas directement. Ça on le loue, ça on le loue.
เออ อันนี้เซาค่าเซาอีกว้ายตีไปเลยพี่น้อง ไปเล่นสกี สี่มื้อเนี่ยเบิ่งนี่เล่นสกีสี่มื้อจ่ายโรงเรียนห้าร้อยสุดอีก
Tu, tu mets
สามร้อย
ça, tu le loues, ça aussi tu vas le louer.
เออค่าเช่าเคียงหมู่นี้อีก อืมตีไปเลยสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นห้าพี่น้องคันคิดเป็นเงินเฮานี่ดัวค่าแรงเมืองนอกแพงอยู่แต่ว่าค่าใช้ก็แพงพี่น้องเอ้ยเว้าให้พี่น้องสู่กันฟังเนาะเฮ้ยว่ามันรวยอยู่นี่ฝรั่งน่ะ หาเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนพอเหาะพอเหาะเด้พี่น้อง
Ça c'est le casque si jamais t'as peur.
อืม
Moi je porterai pas de casque, hein, parce que de toute façon.
Tu prends lequel alors?
Euh, moi j'aurai un bonnet et un masque.
เออพาเมลานี่มาซื้อชุดสกี มาเว้าให้พี่น้องฟังพี่น้อง ไปสกี เมลานี่ไปอยู่โรงเรียนบ่ไปจักเที่ยพี่น้องเล่นสกี <laughs> สุดมันแพงเลยบ่ไป <laughs> ข่อยเข้าป่าข่อยมีแห้งมาไปเล่นสกี เอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง มาเด็กกันล่องในไหนเพื่อนลาตีหาซื้อสุดสกีให้ลูกเพิ่นไปแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้อง เทื่อหนึ่งแต่น้อยๆเนาะเพิ่นไปเนาะ เทื่อน้อยๆก็สุดน้อยๆซื้อสุดน้อยๆอีกบัดนี้ใหญ่อีกได้เป็นพี่น้อง ซื้อสุดใหญ่อีกคนละราคาพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่หยังในโลกมาอยู่เด้อบัง
Mais ouais, bah ouais, je regarde s'il y a des shorts parce que moi, à chaque fois, c'est quand je paye euh, culotte de maillot de bain, euh, après, euh, elle part.
Short euh, de
Short de bain, je regarde s'il y a un...
short de bain deux pièces, c'est ça?
Bah, juste un short en dessous parce que.
เอออันนี้ชุดว่ายน้ำ
Ah oui, ouais.
อืมชุดว่ายน้ำพี่น้องนี่ นี่แหละพี่น้องเมืองนอกเมืองนารายจ่ายคักขนาด ถ้าบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้พี่น้อง นี่ล่ะคือว่าหาทำงานงอกๆแงกๆประเทศใดคือกันเบิด บ่เฮ็ดบ่มีกิน ซุมบ่มีลูกรวยแท้ลูกมากแก่ยากจนแม่นอีหลี <laughs> ของแท้แน่นอนเด้อพี่น้องบ่เถียงเด้อ <laughs> ลูกมากจะยากจน <laughs> ผู้ใดลูกดกผู้นั้นละ แก็บบ่ลูกหลานออกมาอีกสิกำซาลูก
Ouais, un short.
Ouais, tu peux prendre ta taille.
Bah, c'est X L, je sais pas si c'est ma taille justement. Je sais pas.
X L?
X S. Peut-être S.
Il y a S อะลูก
A S. S. Parce que chaque fois, le bas il s'enlève.
อืม S ว่ะ มาเอาเด้อพี่น้องนี่ ไปเลาะต่อพี่น้องจ๋า